สวัสดีครับ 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 อยู่กับ locknas ครับนี่ในเกม Minecraft นะครับ PE ไปเลยว่าผมปิดอัน เอ้า ขึ้นคือเรียได้ไง สวัสดีครับ ตกใจก็นึกว่านั่นครับถึงว่าหลุด โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้สาเขา Minecraft ได้แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ก็ขอแจ้งเรื่องนี้นะครับสำหรับ อะไรวะเซิร์ฟไลท์โบสก็ผมอาจจะเข้าไปเล่นไม่ได้เนื่องจากมัน 0.12 แล้วภาพผมใช้เนี่ย 0.11 นี่ครับ แล้วก็ทำไมถึงไม่โหลด 0.12 เล่นกับเขามันโหลดไม่ได้อะโชคร้ายจริงๆนะครับ 0.3 0.13 ก็โหลดไม่ได้นะครับ ภาคใหม่เหมือนจะโหลดไม่ได้หมดเลยเดี๋ยวจะหาเซิร์ฟ 0.11 เล่นแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวไปหาทีหลังนะครับ เพิ่งจะมาเป็นโอเค ไปอม Skyblock นะครับวันนี้ ซึ่งผมก็ได้ไปทำทางอะไรมานิดหน่อยครับนี่เห็นไหม เป็นทางนะครับแล้วก็ part นี้นี่ผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็กะจะไปสัก 2-3 เกาะนะครับ แล้วก็จะ กะจะขุดเกาะทรายนะครับเพราะว่าคราวก่อนผมได้ลองมาขุดแล้วเจอจำได้ว่านี่ครับเจอ glowstone ตรงนี้ครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีของสักอย่างนะครับ โอเคก็ตอนนี้ผมก็มาทำเป็นทางเลยครับ ตรงนู้นต้นไม้โตแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บนะครับ อุ้ย lag นะครับ lag แป๊บนะนี่มัน Minecraft หรือ Terraria อ๋อ Minecraft จริงนะ แต่ทำไมครับมันทำไมถึงมีกรอบแบบ Terraria นะครับ ทำไมวงกลมใหญ่ๆแบบ Terraria เนี่ย เริ่มเมานะครับ เครื่องผมเริ่มเมาแล้วเนี่ยลองดูที่ปุ่มกดโอเค น่าจะหายแล้ว ข้างล่างนี้ผมได้ไปขุดพวกหินอะไรตรงนี้ก็มาแล้วนะครับ เอ้ย นี่ครับเนี่ยก็ได้ไปขุดหินมาครับแต่ข้างล่างยังเป็นพื้นนะครับก็เลยยังไม่ได้ขุด เดี๋ยวตัดไม้สักหน่อยแล้วกันลืมเอาขวานมาจนได้โอ้ นี่นะครับหมาตรงนี้โอ้ เดี๋ยวที่ผม แก้แต่ล้อมรอบนะครับ แล้วก็ที่ผมไม่ได้ มาวางไอ้ตรงเนี้ยในคลิปก็ จะวางทำไมล่ะเดี๋ยวจะมาทำอะไรล้อมรอบเกาะเลยนะครับ สำหรับ เดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์ดีกว่าไอ้ล้อมรอบเกาะเนี่ย แล้วก็ตรงนั้นมีวัวเห็ดใช่ไหม ไปเกาะไหนก่อนดีคราวนี้ไปนรกเลยไหม ก็น่าสนอยู่นะครับแต่คราวก่อนสัญญาว่าจะไปเกาะตรงนั้นใช่ไหมได้เดี๋ยวไปแล้วกัน ตัดไม้สักนิดนะครับ จำได้ผมเล่นแบบแรงไปนะครับโอเคผมจะเล่นเบาๆหน่อยแล้วกัน โอเค เบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยเดี๋ยว เสียงมันขูดกรีดขูดกรีดนะครับ เสียงโคตรจะดังเอ้ยเสียงเกมดังไปเนี่ยดังไปจริงด้วยโอเค ซึ่งเมื่อกี้ครับรู้สึกปวดตับมากครับ ไปดูอนิเมะเรื่องหนึ่งมาครับอะไรวะชาร์ลอต ผู้ตายผู้ ไม่ผู้ ใครไม่ดูไม่รู้หรอกใครดูมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดครับผู้ไม่ตาย นึกว่าอายุมิรอดแล้วผู้ตายพอ คนไม่ดูครับไม่รู้เรื่องนะครับโอเคช่างมันแล้วกัน จุดได้ไม้16อันนะครับซึ่งใช่ผมกะจะไปเกาะตรงนู้นนะครับเนื่องจากเผลอรูดเร็วอีกแล้วเนื่องจากต้นไม้โอ๊กหายนะครับ เผลอรูดเร็วไม่ได้ เดี๋ยวเสียงดังนะครับ Minecraft นี่เป็นเกมที่มัน นั่นเยอะเยอะสุดแหละต้องรูดเยอะสุดนะครับ เนื่องจากจะขุด <laughs> รูดแบบปกติเลยแหละเป็นเกมที่รูดเกมเดียวด้วยนะครับด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ยจะ ทรายเฮ้ยไม่ทรายตก ต้องขุดระวังระวังหน่อยแล้วนะครับ มันจะกระโดดทำไมล่ะมีเจอแล้วครับกูโซนครับข้างล่างน่าจะมีอะไรอยู่แน่นะครับ กูโซนใช้ขวานขุดแล้วกัน จริงด้วยมีกล่องนะครับ กล่องกล่อง กล่อง แล้วก็กล่อง แล้วก็กล่อง มันก็แค่กล่องไม่ใช่เหรอ มันก็มีแค่กล่อง ขุดมาแล้วก็นึกว่ามีอะไรนะครับ ได้ glowstone มา4อันนะครับก็ดี นี่คืออะไร ผม โอ้ตกไปตายเลยเนี่ย ยังไงดี ตกไปตายแล้วเผลอขุดไปด้วยเอามา1อัน เดี๋ยวขุดตรงนี้นะแล้วกันขุดมา ก็ขุดทรายข้างล่างนี้เลยกัน อุ้ย sandstone ก็รวบอีกแล้ว โอเค เหมือนพวกพีระมิดลอยฟ้าเลยครับโอเควางตรงนี้แหละ แค่นี้มันจะเข้าตัวผม 100% นะครับ ผู้ตายไม่ผู้ เอา เข้าตัว 100% ป้องโอเค วางปักตรงไหนปักไว้ไม่เอาตรงนี้มันผ่านได้นะครับตรงนี้ได้นะโอเค โอเค ได้สายมานะครับ มีทอสอยู่อันเดียวด้วยโอเคตายไปดิ อย่าตายนะ พันนี้อาจจะเชื่อมแค่เกาะ2เกาะพอนะครับไม่ค่อยเชื่อมเยอะ เฮ้ย ทอช ผู้เอ้ยผู้ ผู้โอเค ผู้เอ้ยผู้โอเค เอ้ย เฮ้ย โอเค อ๋อตรงนี้ลืมไปว่าขุดทรายไปแล้ว ตรงนี้หน่อยแล้วกัน เฮ้ย ทรายหายเอ้ย sandstone หายเลย ขุดได้มือแล้วใน sand เนี่ย พวก sandstone นี้ก็จะเก็บไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาปูหินกันใน part ต่อไปนะกันนะ part ไม่ part หรอก ก็ปูลังไม้แล้ว เออาเออาลังไม้ บางอย่างไม่จำเป็นไม่ควรจะทำนะคริส โอเค จืบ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 เกาะนู้นใช่ไหมที่จะไปโอเค จะไปเกาะนู้นแล้วอีกเกาะหนึ่งก็จะเป็นเกาะ อะไรนะเกาะใต้ เกาะโอ้ใช่เกาะสวอมที่อยู่ข้างๆกับเกาะ ที่ผมอยู่นะครับ แคชปักไว้ตรงนี้แหละดีแล้ว โอเค แล้วผมจะขึ้นไปยังไง อยากเล่นภาคใหม่มากมันกดชิปได้ ตัวแปรสำคัญในการอยากเล่นนะครับก็คือการกดชิปนะครับ เล่นแมปท้องฟ้าแบบไม่กดชิปนี่มันก็ โคตรจะ อภิมหาเสี่ยงนะครับโอเค ตัวนี้ออก โอเคยังพอคืนชีพมันมาได้ โอเคต่อไปนี้แหละ วางนี่แล้วก็ แมปนี้มันเป็นแมปของภาคอะไรอะภาค12แล้วก็ว่ามันอาจจะไม่มีของในกล่องเพราะเป็นภาค12ก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นได้ ก็ต่อไปอย่างนี้นี่ โอเค เฮ้ยโอ้ โห นี่ออกหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้นะครับ อุ้ย เล่นแบบท้องฟ้านี่มันช่วย บำรุง หัวใจ โอ้ย โอเคไปนอนกันแล้วกัน นอนได้ที่ไหนล่ะ นอนได้นี่ใช่ลืม ผมอัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่ เห็นมันลื่นๆครับก็เลยคิดว่ายังไม่อัดโอเคหญ้าลามมาตรงนี้หมดแล้วนะครับ แจ๊โอเคนอนละ หญ้าลามมาตรงนี้สวยดีนะโอเคหลับเรียบร้อย ไม่ค่อยอยากจะสู้มอนเท่าไหร่นะ ครับ glowstone มา ครับไทยก็ไม่รู้นะครับมี quest ครับ glowstone ด้วยไหม ถ้ามีก็สำเร็จไปแหละ อันนี้อะไร sandstone แล้วก็ กล่อง โอเคต่อไป หลังจากที่ขุดตรงนู้นเสร็จแล้วก็เริ่มต่อทางกันเลยครับ ได้เอาหินอะไรดี sandstone นี่หายากนะเอาไม้มาแล้วกัน ต่อหาง่ายสุดแล้วนะครับ เติบโตเรื่อยๆ sandstone ก็ไม่รู้จะไปเอาไปทำอะไรหรอกแต่เก็บไปสักหน่อยแล้วก็ดีเอ้ย ได้64อันพอดีเลยได้เอ้ยยายนี้มาด้วยครับข้าวนี้ก็สามารถเพาะพันธุ์เป็นบล็อกต่อทางได้เหมือนกันนะครับ เอาทุกบล็อกมาต่อทางมันนี่แหละครับ โอเค เพิ่มที่ปลูก ผมกะจะทำตรง สถานที่นู้นให้เป็นไม่ใช่ตรงนู้นฟาร์มต้นไม้ ตรงนู้นกะจะเปลี่ยนให้เป็นฟาร์มข้าวนะครับใช่ ลืมเก็บ sapling มีป่ะเนี่ยตกหรือเปล่าไม่ตกชัวร์ครับ เฮ้ย ไม่มีต้นไม้เหลือแล้ว ไม่โอ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาต้นไม้จาก ป่าอื่นก็ได้ ไม่ ต้นตรงนี้ไม่โตสักทีนะเนื่องจากไม่มีแสงอาทิตย์นะแสงอาทิตย์มีแค่ตอนเช้า โอเคปลูกไป3ต้นโอเค จวบโอเคกระโดดลงพอดี2เดี๋ยวได้ เยอะแล้วนะครับ ได้มา4นะ พูดเยอะเฉย โอเคต่อไปเลยจากตรงนี้นะ โอ้ย คันหลังก็เกาโอ้ยเกาแป๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ปุชาปุชาวิสัชนา ปุชาวิสัชนา ปุชาวิสัชนาปุชาวิสัชนา ปุชาปุชาวิสัชนา ปุชาปุชาวิสัชนา ปุชา ปุชา วิสัชนาปุชา เล่นอะไรเนี่ย ปุปุปุชาปุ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 ตด ปุปุชาวิสัชนาโอเค ตรงนู้นมีเกาะแกะ มันคืออะไรเกาะแกะอะ วัดเกาะขนแกะตรงนี้มีวัวนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยที่ต้องการคือต้นไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอนี่หน่อยขอ ล้อมต้นไม้หน่อยนะครับ สปริงมันจะได้ตกมา ที่พื้นเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมด โอ้ ต้องระวังทุกระเบียบนิ้ว เพราะว่าเรากดชิปไม่ได้นะครับมันก็ โอกาสตายได้ ร้อยนะครับ เกือบ 100% นะครับถ้าเกิดเรา โอเค โอเค น่าจะพอแล้วนะ ขอให้ตกลงมาด้วยเถิด จะปิ้งเอ๋ย ตกเองก็ได้เห็นเขาบอกร้อยให้ตกเองจะตกง่ายกว่า เชื่อหน่อยแล้วกัน เฮ้ยวางตรงนี้ไว้ โอเคอันนี้คือวางไว้ให้ เถาวัลย์มันยังเหลืออยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัย เราก็ได้บอกไม้มาครับ ตกมันเถอะ เพราะตัวนี้เป็นบล็อกนี่นี่ว่า ขนแกะสีเขียว นะ อ๋อที่เถาวัลย์ไต่เป็นบล็อกขนแกะเขียวหมดเลยนะครับ ตกมาสักอันยัง ไม่ตกเลย ตรงนู้นก็ไม่ใช่ต้นไม้ ต้นไม้มีหลากชนิดนะครับ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ามี quest ให้สะสมต้นไม้หรือเปล่าแต่ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูที่หลังแล้วกัน แกะมาทำไมแกะไปไหนแกะอย่าคิดสั้นนะแกะจ๋า ตกโอ้ย ปลูกคืน ไม่ดีไปปลูกใน ฟาร์มต้นไม้นะครับ แกะออกมาออกมาแกะ อย่าไปนะแกะอย่าไปอีกนะแกะ ตอนนี้ผมจะเดินไปรอบทุกทิศทุกทางแล้วนะครับ โอเค ไปให้ครบทุกทิศทางเลยก่อนดีไหม โอเคเรามาปลูกต้นไม้ตรงแถวนี้กันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขยายเกาะนะครับโอเค ห้อง มาเห่ามาเห่า มาเห่ามาเห่ามาเห่า โอเคได้ sapling มาแล้วครับ กะจะเปลี่ยนแผนครับจะต่อไปตรงนี้แทนนะครับเดี๋ยวตรงที่มีหมูนะครับ ก็โอเคงั้นต่อไปกันเลย เนี่ยจะต่อไปทางนี้นะครับโอเค อู้อู้ อู้ เฮ้ย EP 3 EP 3ผมดำรงชีวิตโดย ยังไม่ตายมาได้ มั้ง เฮ้ย ว้าวรารา โอรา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  โอราโอราโอรา โอราโอรา โอราโอรา โอ้รู้สึกเกาะนี้มันจะมีเหมืองหรือเปล่า เกาะที่มีพวกแร่เหมือน มันอยู่ไหน ว่ามันต้องมีเกาะเหมือง ไบโอมชื่อขึ้นชื่อ biome Skyblock มันจะมีเกาะเหมืองได้ยังไง jungle เจอแล้ว jungle โอเคขนาดเกาะคนแก่ยังมีมันคือเกาะอะไรกันแน่เกาะเฮ้ยหมูอย่า เฮ้ยหมูแม่งกบฏ โอเคตัดต้นไม้ตรงนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็โอ้ยจะมืดแล้วนี่ว่ะ งั้นก็รีบไปนอน เฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เฮ้ยไฟไหม้ไปเรื่อยๆแล้ว ยังไงดีเนี่ย ชิบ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  โชคดีช่วยดับไฟได้นิดนึง ไอ้ไฟบ้านนี่ ลามได้ไกลแท้ครับไฟเนี่ย โอเคเราก็ไปนอนกันเถอะ ไปนอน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  สีคอคอ โอ้ย ช่างวุ่นวายสิ้นวาย ตอนนี้ไปสำรวจได้อีก2เกาะแล้วนะครับ ไปเฮ้ย ชอบกระโดดเองไม่ชอบ ตรงนี้มันชอบกระโดดเอง จะย้ายเกาะ cobblestone ไปเกาะอื่นแล้ว อาจจะย้ายอยู่เกาะลาวาตรงนู้น ปูมปูมปูม ลาวามันพอสร้าง obsidian ไปเนี่ยถ้าพอนี่แจ่มเลย เราก็มีถังอยู่เราตักได้ จะได้ลาวามา10ถังก็โอเค ตอนนี้เราได้1ถังแล้วเชื่อว่าในนั้นต้องมีอีกหลายถังนะครับ หมู เจ้าหมูยุ ตรงนั้นมีแกะเขาไปทำฟาร์มสัตว์ปะเนี่ย โอเคเงียบๆอาจจะเงียบๆหน่อย นะ เหยียบฟาร์มแตงโม เฮ้ยกดนี่ทำไมกดนี่สิ เราขอสร้างเป็นนี่หน่อยแล้วกัน สปริงมาจะตกจะปิ้ง อุ้ย เดินเอียงนิดหน่อยตะกี้เผลอเดินเอียง เฮ้ย โอ้ส้มส้ม โอเค ชอบไม้สีส้มสวย เฮ้ยหมูหมูไอหมูไอหมู ไอบ้า ไม่มี quest ที่ทำฟาร์มหมูใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม quest ให้ทำฟาร์มหมู ถ้ามีนะ ไม่มีใช่ไหม ฟาร์มหมูไม่มี quest ใช่ไหม ไม่มี quest ทำฟาร์มหมูใช่ไหม โอเคต้องได้รับชะตากรรมเดียวกัน ตายว้ายหมูตายไปแล้ว ฮ่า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  เฮ้ยแกะ ไปยืนทำไมตรงนั้น โอเค เดี๋ยวมาทำอะไรต่อ ต่อทางไง แต่ว่าดินเอาดินมากันดินมาต่อทางแหละ เยอะเยอะเหลือเกินดินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขุดเอาทีหลังก็ได้ถ้าเราอยากได้ โอเคก่อนนี้หมูหมดแล้ว ไม่มีหมูเหลือแล้ว ตอนขุดต้น jungle นี้ต้องวางขนาดไหนเนี่ย ผมว่าต้องได้ sapling แน่ sapling แน่นะครับสำหรับต้น jungle อู้ เฮ้ย เงียบๆหน่อยครับเนื่องจากกำลังเซียวเซียว ดีนะ โอเค เริ่มตัดไม้ก้อนสุดท้ายได้ จื๊บโอเคตกมา เก็บซีดไว้นิดนึงนะครับโอเค รอ sapling ตกนะครับโอเค เย้ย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 ใหญ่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 อยู่ เก็บซีดไว้หน่อยแล้วกัน ระหว่างรอเราทำอะไรดี อันนี้มาแล้วก็ทำนี่นะครับ ระหว่างรอ ก็ต่อนี่ก็แล้วกัน โอเคประหยัดนะด้วยความประหยัด โอเคตรงริมนี่ไม่ใช้เพราะประหยัดนะครับ เป็นคนประหยัด ประจบ โลกความจริงไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ ในเกมนี้เราต้องประหยัดครับประหยัด FF ออมไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ โอเค เฮ้ยมีแถมอีกอันหนึ่ง โอเควางไว้ ปัญหาก็คือไอ้นี่แหละไอ้ ไฟเนี่ยผมกลัวมันจะไปลุกโชนโดนไม้ผมนะครับมีไม้อาคาเซียหนึ่งอันนะครับ ไม้อาคาเซีย โอเค ตรงนี้ถือเป็นทางต่อไปนิดนึงแล้ว เฮ้ยโอเค ก่อนนี้ดูกว้างใหญ่ดี จัง ผมจะรอไม้ตกมานะครับ ยืนรอสักแป๊บนึงครับแป๊บนึงเหนื่อย โอ้ยเปิดแอร์ แป๊บ สักตกมายังสักต้นหนึ่งยัง ไม่ตกด้วยกี่โมงเริ่มอัดตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ด้วย ช่างมันแล้ว ตกไหมเนี่ย ตกมาเถอะ ตกมาเถอะ ขอร้อง ขอร้องจากใจ ขอร้อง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  ขอร้องจากใจจริงต้นไม้นั้นก็โตแล้ว ขอร้องเถอะนะตกมาเถอะ ตกมาเถิดวาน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  เฮ้ยโอเค ไม่ตก ไม่ตก ผมไม่ไหวแล้วผมว่าไม่ตก 100% นะครับ ขอทายอะรอใบนี้ตกเองดิ รอต่อไป จงรอต่อไป หน้าจอเริ่มดำแล้วเริ่มมืดแล้วครับเริ่มกลางคืนเริ่มดึกแล้ว ตกมาเร็วสิ ไม่ดรอปนะครับจบแล้วชีวิตนี้ ไปไงก็ทำไงดี เฮ้ยตกอ้าวกำเฮ้ย ไม่โอเคช่างมัน ช่างมันนอนเลยนอนเลยตรงนี้ เกิดแล้วนอนเป็นยังไง โชคดีแต่กี้ไม่มีของ แต่หมูอะหมูอ้าวแบตจะหมดอีก จะเลยหนึ่งชาร์จแบต จึ๊บ นี่อะไรดี โอเค งั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วก็กันนะครับโอเคก็ ไม่มีอะไรนะครับก็วัน part นี้ก็มาต่อไป2-3เกาะแล้วก็โดนหมูผลักตกตาย โอเคเดี๋ยว part หน้านี่อ้าวเฮ้ย ไฟมันไหม้ไม่หยุดจริงๆ งั้นก็เอานี้มาต่อแล้วกัน มันจะได้ไม่ไหม้ เฮ้ย ถ้าไม่มีเกลือก็ไม่ต้องไหม้ เฮ้ยจะต่อไปได้นู้นทำไม ที่ทุบทิ้งไปแล้วนั่น เดี๋ยวมันลามอีก sandstone นะครับ ลาก้อย sandstone โอเคเดี๋ยว part หน้ากะจะไปรอตรงนี้สักนิดนึงครับแล้วก็ มันเผาไว้ตรงโอ้ยเผาเอ้ยกำมาก เค้กมันแล่น ไม่ค่อยชอบลาวาตรงนี้มันเผาเยอะนะโอเคก็ bye bye แจ้อีความจำเอา โอ้ โอเค bye เถอะแจ้ กำ